ผมอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.นะครับศูนย์บริการแรงงานต่างด้าว3สัญชาติ ก็มีสัญชาติพม่า กัมพูชาแล้วก็ลาว แรงงานที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยที่ถูกกฎหมายตามข้อมูลที่ผมไปค้นพบมาเนี่ยก็คือมีประมาณ2,500,000 คน เยอะมากนะฮะ2,500,000 คน คนไทยมีประชากร 67 ล้านคน โอ้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะ แล้วที่ไม่ถูกกฎหมายอีกแล้วฮะ แรงงานที่จำนวนเยอะสุดที่อยู่ในเมืองไทยก็คือแรงงานชาวพม่าหรือเมียนมาลองมาก็คือกัมพูชาแล้วก็ชาวลาว ที่ผมต้องมาวันนี้เนี่ยที่ตม.เนี่ยก็เพราะว่าคนต่างด้าวจะต้องมารายงานตัวทุกๆ 90 วันนะครับ ทุกๆ 90 วันเนี่ยเขาจะต้องมารายงานตัวกับทางเจ้าหน้าที่นะฮะตำรวจตม.เนี่ยมีอยู่ 3 แห่ง 3 แห่งที่เป็นรายงานตัวได้นะฮะก็คือมีที่บิ๊กซีสะพานใหม่บิ๊กซีราชบูรณะแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่บิ๊กซีลาดพร้าวนะฮะหรือว่าอิมพีเรียลลาดพร้าวนั่นเอง เอกสารที่จะต้องนำมาด้วยนะครับสำหรับมารายงานตัว 90 วันของต่างด้าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวต่างด้าวมาเองหรือว่านายจ้างมาแทนก็คือ 1. พาสปอร์ต 2. ใบอนุญาตทำงานหรือว่า work permit ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย work permit เนี่ยเขาจะเป็นบัตรคล้ายๆกับบัตรประชาชนนะฮะไซส์ขนาดนั้น แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นเล่มแบบนี้แล้ว แล้วก็อันที่ 3 ก็คือเป็นกระดาษแบบนี้นะฮะใบรายงานตัว 90 วัน ต้องมาครบทั้ง 3 เอกสารทั้ง 3 ส่วนนี้นะครับมิฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถทำเรื่องรายงานตัว 90 วันได้ จะต้องกลับไปเอามาให้ครบ แนะนำให้มาแต่เช้านะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงเวลาปกติเนี่ยถ้าไม่ได้ติดช่วงโควิดเนี่ยคนจะเยอะมากๆ วันวันหนึ่งนี่โอ้หลายร้อยคนเลย ผมเคยมาประมาณ 9 โมงเนี่ยกว่าจะเสร็จพิธีการนี่ล่อไปเกือบ 4 โมงครึ่ง 5 โมงเย็นเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้ทำเวลาดีมากเลยมาถึง 10 โมงครึ่ง 11 โมงครึ่งเสร็จละ เพราะว่าแรงงานต่างด้าวจำนวนมากนะฮะกลับประเทศเขาช่วงโควิดเนี่ยแล้วก็ไม่สามารถที่จะข้ามชายแดนกลับมาฝั่งไทยได้ต่างด้าวเนี่ยผมหลายคนถามว่าไปติดต่อได้มาจากไหนเนี่ยก็มี 2 วิธีหลักๆก็คือจากการแนะนำนะฮะแนะนำจากเพื่อนเพื่อนของเราเอง หรือว่าแม้แต่ว่าเพื่อนของต่างด้าวเอง แต่ว่าก็ต้องดูดีๆนะต้องเช็คประวัติให้ดีนะฮะเข้ามาอย่างถูกกฎหมายไหมมีพาสปอร์ตไหมแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ชัวร์แน่นอนเลยก็คือว่าติดต่อผ่าน agent นะฮะบริษัทจัดหางานอันเนี้ยค่อนข้างจะมั่นใจได้เกือบจะ 100%เลยทำไมเรียกต่างด้าวนะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นเกาหลี สิงคโปร์หรือแม้แต่มาเลเซีย หรือแม้แต่เวียดนามก็เรียกต่างชาตินะ แต่ถ้าเป็นเมียนมากัมพูชาลาวเนี่ยเรียกต่างด้าวซะอย่างนั้น ไปแล้วครับ ผมเอ็ดดี้กุยครับ